คิดเรื่องใดคิดให้มันเป็นกลางๆ ก็คิดถึงพุทโธ คิดถึงพุทโธ คิดถึงธัมโม คิดถึงสังโฆ จั่งซี้ล่ะ คิดบ่ให้มันเป็นอารมณ์ใด บ่มีอารมณ์ใด เป็นอารมณ์กลางๆ คันถ้าอารมณ์ไปในทางทุกข์ เฮาก็เสียใจ เฮาก็เกิดเป็นทุกข์ อารมณ์ไปทางกิเลส เฮาก็เกิดเป็นทุกข์ เกิดความเสียใจ เกิดความห่วงหาอาทรแนวนั้นแนวนี้ คันอารมณ์ไปในทางที่ถูกใจ ก็เกิดเป็นสุข ก็ดึงไปตั๊ว ดึงอารมณ์แล่นไปนำอารมณ์ซื่อๆ เฮ็ดให้เฮาฟุ้งซ่านเข้าไปอีกนะ คิดแต่หม่องเล่นหม่องม่วนหลาย หม่องถูกใจหลายก็ไปจั่งซั้น บ่มีสมาธิ เพิ่นว่า คิดแต่หม่องเสียใจ หม่องเศร้าโศก หม่องเสียใจหลายก็บ่มีสมาธิ จักมันอิหยังต่ออิหยัง จักเรื่องหยังต่อเรื่องหยัง รุมเร้าอยู่นั่นก็บ่มีสมาธิ จิตใจบ่เบิกบาน บ่แช่มชื่นเบิกบาน เฮ็ดให้จิตใจเบิกบาน พานั่ง พาฝึกนั่ง ฝึกจิต ฝึกจิตให้มันอยู่นิ่งๆ อยู่กลางๆ อยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่กลางๆ บ่มีอารมณ์อิหยังจั่งซี้ คือจั่งน้ำอยู่ในแอ่ง บ่มีหยัง บ่มีลมพัดกระเพื่อม บ่มีหยัง ใสจิ่งลิ่งอยู่นั่นน่ะ นั่งอยู่ในอูในแอ่ง เบิ่งแหน่ติ เบิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้น เบิ่งสิ่งที่มันสิมาเคลื่อนไหว แนวใดสิมาตั๋วเฮาบาดเนี่ย มันก็เห็นง่าย คันมันวุ่นวี่วุ่นวาย มันขุ่นเอเล่อยู่ น้ำขุ่น จิตใจก็ขุ่นมัวอยู่นั่น ก็แนมบ่เห็นอิหยังล่ะ จักแม่นตัวหยัง ตัวยุงมาไข่ใส่ ตัวปูตัวปลา ตัวนั้นตัวนี้ก็บ่ฮู้บ่เห็น ก็มั่วกันไปอยู่หั่นน่ะ ก็ถือว่าใช้บ่ได้ เฮ็ดให้จิตใจเฮาเศร้าหมอง เฮ็ดให้จิตใจเฮาขุ่นมัวก็บ่ดี เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้มันยินดี จิตใจดีก็โดยการฝึกนี่ล่ะ ฝึกให้มันดี ฝึกได้แล้วสิไปใช้หยังมันก็ง่าย จิตใจดีแล้ว คือจั่งงัวจั่งควายฝึกมันใส่คาดใส่ไถ ลิงค่างมันอยู่นำป่านำ มันดื้อมันหยัง เอามาฝึกให้มันขึ้นบักพร้าว ขึ้นนั่นขึ้น มาใช้งานใช้การมันก็เป็นการฝึกมันอีก ก็ได้ดีเข้าไปอีก แนวใดที่มันฝืนแหน่มันก็เป็นการฝึก แนวใดที่มันสะดวกแล้วมันก็บ่ได้ฝึก มันว่า คือจั่งไปนำทางกิเลส ไปนำทางเล่นทางม่วนจั่งซี้แหละ มักเล่นมักม่วน มักบ่ต้องมีคนมาบังคับ บ่ต้องมีคนมาแนะนำ บ่ต้องมีคนมาสั่งสอนนั่นตั๊ว เบิ่งที่นำบ้านมันเป็นจั่งใด พวกออกโรงเรียนไปมันเป็นจั่งใด พวกบ่เข้าโรงเรียนเป็นจั่งใด พวกบ่อยากให้มีคนมาสั่งสอน บ่อยากให้มีคนมาบอกมาแนะนำ มาบอกมากล่าวอิหยัง คิดอยากเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดไป อยากเล่นหยังก็เล่นไป อยากนอนอยู่บ้าน แม่พ่อสิว่าจั่งใดก็บ่ว่า แถมอันเรียนออนไลน์ก็สิให้พ่อแม่นั่นล่ะเฮ็ดการบ้านให้ สบายอยู่หั่นน่ะ ส่งให้แหน่ ลูกน้องเอามาหั่นตั๊ว เอิ้นพ่อแม่เป็นลูกน้องพุ้นตั๊วบ้านนี้ เอามาลูกน้องมันแบบส่งการบ้านให้ดูมันมีหลายวิชาว่าซั่น เรียนออนไลน์มันสิเรียนจั่งใดสิเรียนความรู้จั่งใดสิเข้าบทเรียนเข้านั่งเรียนนำเขาจั่งใด เฮ็ดบ่ได้ก็คุมพ่อคุมแม่พุ่นล่ะบัดมันบ่เข้าใจ นี่ก็พากันเบิ่งเอาพากันตระหนักเอาจากเฮ็ดให้จิตใจเฮาว่างเฮ็ดจิตใจเฮาบ่ให้ว้าวุ่นบ่ต้องไปสนใจวอกแวกนั่นนั่นนี่อีหยังนี่อีนี่มันง่วงหน้าง่วงหลังหมู่เนี่ย คันเว้ากันยังเสยอยู่เนาะแต่มันสุหยาบสุมึนเนาะเพราะฉะนั้นพ่อแม่สุสิอยู่จั่งใด นั่งอยู่นิ่งๆเรียบๆไปตัวหลับตาที่เบิ่งให้เฮ็ดตาน้อยเบิ่งอีหยังสิ่งตาน้อยเบิ่งหยัง นี่มึงเว้าอยู่ก็ยังอยากเบิ่งอยู่บ่ต้องเบิ่งเบิ่งลมหายใจเจ้าของเบิ่งความคิดความปรุงความแต่งเจ้าของมันสิเข้ามันสิออกมันสิไปหน้ามาหลังมันสิเป็นจั่งใดมันสิวุ่นวี่วุ่นวายหรือมันสิสงบลงไปตัว จิตใจสงบนี่แหละจิตใจสงบนัตถิสันติปรังสุขังก็คือความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบบ่มีจิตใจสงบก็บ่วิ่นวุ่นวี่วุ่นวายบ่แล่นหน้าบ่แล่นหลังบ่สั่นดิ้นสั่นโดดก็จิตใจสงบขึ้นก็เป็นสุขนั่นตัวสุขใจ เฮ็ดจั่งใดมันสิสุขใจได้ก็ฝึกเอาฝึกเอาแต่ละมื้อแต่ละเว็นคันฝึก ทางใจได้มันก็ฝึกทางกายได้บังคับทางกายได้คันฝึกได้มันก็บ่ไปสนใจอยากไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ตัวเห็นบ่มันนั่นเกิดขึ้นพร้อมกันนี่ละคันฝึกใจบ่ได้มันอยากไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ไปสิงตาเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ไปจังซั่นจังซี่ผู้นั้นเป็นนี่ผู้นี้เป็นจังซั่นอยู่หั่นแหละอยากไปหยอกเขาอยากไปเล่นนำเขาอยากอีหยังกับบุญวี่บุญวายอยู่ในใจนี่แหละมันไปเกาอยู่นี่แหละคือจังหมาขี้เหี้ยนมันคันขี้เหี้ยนมันน่ะ อยากแนมเบิ่งนั่นอยากแนมเบิ่งนี่อยาก ไปงวกเบิ่งหันเบิ่งนี่อยู่นั่นแหละอันนี้ก็หมาขี้เหี้ยนใจมันเป็นขี้เหี้ยนมันก็เลยคันยิบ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 ตัวอยากไปเบิ่งผู้นั้นอยากไปเบิ่งผู้นี้อยากว่าให้ผู้นั้นอยากว่าให้ผู้นี้ตัว ใจขี้เหี้ยนใจเป็นหมาขี้เหี้ยนใจหมาขี้เหี้ยนแล้ว ถ้ามันอัน พออยู่ได้มันก็อยู่ไปตัวแนวใดมันสิเจริญขึ้นก็ฝึกเพิ่มเติมขึ้นไปตัว สู้เป็นหยังสู้ซุมผู้หญิงขี้เหี้ยนทั้งหลายนั่นน่ะนุกงกงิกงิกอยู่สุขั้นขี้เหี้ยนสุติ เกาขี้เหี้ยนบ่พอเนี่ยเห็นบ่นี่มันอึดอึดอยู่นั่นเนี่ย อันนี้ก็พากัน เฮ็ดเอาแนวใดสิลดภาระบาดทางกายก็ได้ลดภาระ ลด ปัญหาของประเทศชาติช่วยเหลือประเทศชาติลงไปจังใดตัวลดเสื้อเพื่อชาติเฮ็ดจังใดจังสิ บ่กระจายบ่เพิ่มภาระให้แพทย์ให้หมอที่คาดว่าเดือนนี้สิ้นเดือนเดือนหน้าสิติด มื้อละ 30,000 คนหรือเท่าใดพุ่นตัว เพิ่มคนติดโควิดมื้อละ 30,000 คน มันสิไปอยู่ไสซั่นเด้บาดนี้ หมอกับพยาบาลนั่นก็สิตายแล้ว 2 ปีมาแล้ว บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังอยู่ รับตั้งแต่คนไข้โควิดอยู่นี่ พร้อมสิตายแล้ว ลูกซองบ้านซองห้องหอก็บ่มี มีแต่ปิด ใส่แต่ชุด ฮ้อนก็ฮ้อน เปิดไฟ เปิดฟืน เปิดไฟ ฮ้อน หลายอย่างหลายอย่าง จะเป็นเรื่องหยังต่อเรื่องหยัง พ่อแม่พี่น้อง เข้าโรงพยาบาลไปเยี่ยมไปหยังก็บ่ได้ ลูกเต้าเหล่าหลานก็บ่ได้เบิ่ง อันนี้ก็เป็นภาระให้แก่หมอแก่พยาบาล มันบ่พอเด้ เดี๋ยวนี้มันหลาย เดี๋ยวนี้หนัก งานหนักขึ้นหนักขึ้น เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิไปรอดได้ เขาว่าใกล้สิถึงเวลาเลือกผู้ตายแล้ว เลือกผู้ยังแล้ว ผู้ใดเฒ่า ผู้ใดอายุเกิน 60 ขึ้นไปบ่เป็นตายัง เขาก็สิบ่ให้เขารักษาแล้ว เขาสิเอาตั้งแต่ผู้อายุน้อยกว่าหั้นลงมา ปล่อยให้ตาย คืออิตาลีขนออก ขนออก เห็นบ่ อิตาลี บราซิล หรือว่าอิหยัง ปล่อยให้คนตาย ปล่อยให้คนตาย เพราะว่ารักษาบ่ได้แล้ว มันรักษาบ่ทัน คันผู้เขารักษาก็สิ 14 มื้อ ครึ่งเดือน ก็สิเอาอิหยังมาอยู่ สิเอาเครื่องหายใจใส่มาซอยตั๊ว ผู้ถ้าเข้าเตียงขึ้นเตียงก็เริ่มมี เริ่มมีหลายหลายออกกันขึ้นมาแล้ว เฮาต้องเบิ่งซอยกัน เฮาต้องตัดเชื้อซอยเขาเจ้า วันหยุดวันหยังก็อย่าพากันไปหาเลาะหาเที่ยวหา ดึงเอาโควิดมาใส่เจ้าของ ย่างกายกันซื่อๆก็ติด เห็นบ่ อันถามอันพวกติดโควิดมานั่น ไปไสมา ไปขายเลขซื่อๆ จักมันติดตอนใดเพิ่นว่า นั่นน่ะ มันติดตอนใด ติดมานำเงินก็ติดเด้ เงินทอนเงินหยังเขาเจ้า มันเชื้อโรคมันอยู่นำเงินนำหยัง มันก็ติดมา มันแพร่มา มันก็มาเข้าสู่ร่างกาย เข้าสู่ลมหายใจเฮาได้ ติดนำเสื้อนำผ้าเฮาได้ เป็นไปเบิดซุอย่าง นี่ก็มากับบ่อนกักโตอยู่หั่นอยู่นี่ เห็นไปหลายแล้ว โขงเจียมขึ้นมามีผู้หนึ่งแล้วว่าซั่น แต่ตะกี้ก็มีตั้งแต่ว่าผู้ อิหยังก่อ มีแต่ผู้ต้องสงสัยซื่อๆ ผู้สิกักโตเบิ่งซื่อๆ เบิ่งเชื้อเบิ่งอาการซื่อๆ บาดนี้ก็ว่าติดแล้ว เริ่มติด เริ่มติด เตียงอยู่ราชภัฏเขื่องใน บ้านห้วยยาง โอ้ บ้านอิหยังก่อ มันยางน้อย ก็เต็มแล้ว 520 เตียงก็เต็มแล้ว กำลังสิไปขอเอาอันอิหยังอีก สำนักงานหม่องหั้นหม่องนี้อีก เริ่มเฮ็ดเป็นเตียง เตียงอิหยังประกอบเตียง ประกอบเตียงน่ะแหม บ่อนอยู่คนน่ะแหม ที่พักคอยบ่ พักคอยเขา พวกสีเขียว พวกกักโตมาเนี่ย สิเอาไปเข้าโรงพยาบาล ถ้าเข้าโรงพยาบาล เอาไปพักไว้หั่นก่อน พักไว้หั่น บ่ให้ไปไสซะก่อน นี่ก็หลายขึ้นไป สูนี่พากันระแวดระวังให้หลาย จิตใจตระหนักให้หลาย มันสิเป็นมา มันบ่ยาก พ่อแม่ผู้เฒ่าตายนี่ที่มันเป็นตาหน่ายหลาย มาแล้วก็พ่อแม่ตาย ติดมากับพ่อแม่ตาย ซ้ำมาฆ่าพ่อฆ่าแม่เจ้าของ ฆ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เจ้าของ เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่รักษาแล้ว เพิ่น ปล่อยแล้ว เริ่มสิปล่อยกันแล้วกันนี่ อันนี้ก็พากันเบิ่งเอา แนวใดมันสิเกิดความเดือดร้อนขึ้นมา คันเฮาอยู่ซื่อๆ เฮากำหนดจิต เฮากำหนดฝึกจิตฝึกใจเฮาได้แล้ว มันก็ฮู้จักเหตุ ฮู้จักผล ฮู้จักกำหนดควบคุมร่างกาย สิไปสิมา สิเบิ่งสินั่นสินี่ มีสติระแวดระวัง สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเพิ่มสติขึ้นมา ให้มีสติ สิเฮ็ดอิหยัง สติยั้งคิด สติแนวนั้นแนวนี้ก็มา มันก็สิเป็นตัวซอยเหลือเจ้าของหลายๆ ซอยเหลือเจ้าของ ซอยเหลือสังคม ซอยเหลือพี่ ซอยเหลือน้องขึ้นไป นี่ล่ะ แนวฝากไว้แต่ละมื้อ การแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญ มีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกทั่วหน้ากันเทอญ